ไอ้เตยต้องลูก ใหญ่เตย เฮ้ยได้ไงวะ เร็วเร็วเร็วดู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  ไม่เห็นมีอะไรเลย มีดิค้างแล้วเร็วเร็วเร็ว
มาถึงกินโชว์เลยเมื่อกี้เป็นไง โหดไหมโหดมาเดิมไหม
โหดมาก
อยู่กับประชมบรรยากาศเช้านี้ครับเราอ่อยลำไว้นะนี่ครับขายอ้อมไปอย่างนี้ อ้อมจากนี่ไปตรงนู้นครับพี่ก็บอกว่าไม่เก็บนะไม่เป็นไรเพราะว่าเราตีจุดนี้นะครับแล้วก็จะมีข้างนอกนะท่านนู้นนะครับจะขายลงอ้อมนี่เลย คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับนี่ไปอย่างนี้แล้วก็ไปอย่างนี้ครับ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกัน นะครับ ต่างคนต่างอาศัยนะครับผมก็ไม่ได้ว่าแล้วนะเพราะว่าเขาก็ ไม่ได้ลงตัดหมายเรานะครับ เพราะว่าเขารู้ว่าตรงนี้เราได้ทำการรื้อ บัวไปเมื่อวันก่อนนะเขาเห็นเรารื้อเขาก็เลยออกไปข้างนอก ก็ผูกเสานี้ครับไปตรงนู้น ยิงไปนู่นแล้วก็ผูกจากนู้นยิงมานี่อ้อมไว้ <laughs> พาเราอาศัยตกปลาในบัวนี้พอละ ลองดูว่าวันนี้จะมีตัวอะไรบ้างนะครับ คันนี้ คันโก่งนะผู้ชมคันนี้ดู ว่าใหญ่แล้ว
ยังไม่ได้กินขนมเลย
ยัง ไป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 ลุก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  อัด เห็นป่ะต่อบ้างเลย ต่อแล้ว ฮ่า
อืม
ก็เร็ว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 ถูกป่ะ
ฟังเลย
ดูดู เอา เห็นป่ะฟองฟอนเลยเนี่ยวิ่งกันเนี่ย
อืม
ดูนะ อยู่ไหมเนี่ย
ฮะ
ไป
คือไปถึงไม่ถามว่าเป็นไรไหมใส่ผัดขึ้นไปก่อนเลยอะ
ไอ้เต้ยต้องลูก แล้วหมุน อยู่ไหมเนี่ย
อยู่ที่ไหนอะ
โอ้ เป็ดห้างวัดเลย นี่ ไม่ดังเลยอ่ะ ไม่ห้างเลย อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับเรากลับมาตกปลาอีกแล้วครับก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็นะครับ มีโอกาสนะครับได้กลับมาตกนะครับที่หมายนรกเอ้ยไปแล้วโค้งแล้วใส่ค้างแล้วเร็วเร็วเร็ว วัด ปาก อยู่ ได้กลับมานะครับตกที่หมายโลกแล้วครับท่านผู้ชม ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็
อุ้ย
ได้ทำการนะครับ โยนเหยื่อนะ
กดสะโหดเลย
ปล่อยไว้ประมาณ
ฟองฟอดเลย
สัก2 อาทิตย์แล้วนะครับแล้วก็มาอ่อยซ้ำเมื่อ30 วันที่แล้วนะครับสายปลาก็วันนี้ นะครับก็วันนี้เป็นวันหยุดของเตยก็เลยพาเตยมาตกนะครับ ก็ หมายเนี่ย ก็มาได้มาตกประมาณ1 ปีแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยน้ำมัน ลงเยอะนะครับแต่ตอนนี้น้ำมัน ก็ถือว่า อยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ ลงเยอะมากไม่ขึ้นเยอะมากนะครับ ก็วันนี้เราเอาชุด8 ฟุตมาเล่นกัน นะครับ แล้วก็นะครับใส่รอกเบอร์ 2,000 นะครับN 10 ปอนด์เบ็ดเบอร์ 0.5 นะครับ เน้นกินไวๆนะครับเน้นกินไวๆนะครับ ก็ มาตกเนี่ย ถือว่านะครับ มีตัวกินเรื่อยๆนะครับ เหยื่อใช้ก็เหมือนเดิมครับรำปีศาจนะครับก็ตอนนี้เราก็ ยังหาตัวใหญ่กันอยู่นะครับตกได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะลองดูกันว่าวันนี้เราจะเจอปลานิลตัวใหญ่ไหมนะครับกับหมายนรกนะครับไปเลยครับผม
ว้ายปลาพวงหมดเลย
เฮ้ยตัวสวยตัวสวยตัวสวยทางนู้นทางนู้นทางนู้นสิ
ทำนี้เหรอ ตัวเป็นโล <laughs> ได้แล้วมาสักที เจ็บ
ร้องอ่ะร้องแปดแปดแสงเอ๊ะร้องลั่นเลย
รอตั้งนานเว้ย แค่นี้ก็ยังดีอ่ะ
โอ้สายเดิมเลยว่ะหาเอ้ย
อะ
สายเดิมเลย
สายเดิมเลย
เฮ้ยตัวโตอยู่ไหม โตอยู่โตอยู่ท่านผู้ชมนึกว่าสายเดิม ไหนเริ่มโตไหม
จะโตก็ได้เอาโตก็ได้
โตอยู่โตอยู่ ออกไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้ ของฟอดแล้ว
เอาขึ้นมาเลยเตยขึ้นมาเลย อยู่นะ อัดมาอัดมา เฮ้ยตัวใหญ่เตย
เฮ้ยหลุดได้ไงวะ <laughs> อะไรวะ
มาแหละ
ไม่รู้
มันสู้ไหม
ไม่ มาตื้อๆเลย
ง้างไม่เป็นแหละ
ไม่ง้างโฟมก็อยู่
มันดุว่ะ
โอ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ย
ไม่อยู่อีกแล้วอ่ะ
เล็กหน่อย
มีคัน
ต้องไปตีอยู่
เบ็ด 3 ฟุตมั้ง ไปสิไปสิไปสิ นะ
มาคน
เฮ้ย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 เอาไปเอาไป
ว่าเลยผู้ใหญ่
โอ้ ย
ท่านผู้ชมผมบอกเลยหลุดพอดีเลย
เหรอเอาไกลๆนะหน่อยสิพ่อ
นี่ท่านผู้ชม ปลาใหญ่แต่ละหมายไม่เหมือนกันนะแต่สำหรับผมเนี่ยตรงนี้มันก็ ถือว่าใหญ่นะท่านผู้ชมครับถือใหญ่ละ แต่เป็นใหญ่กว่านี้แน่นอนนะครับ ไอเตอร์ดึงเดินดึงเอ้ยโดนดึงคันงงไปหลายที่อยู่งงโคตรลงไปแล้วก็เด้งขึ้นมา ติดตามตัวต่อไป
เฮ้ยเร็ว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 อยู่
อยู่
ยังไม่เห็นมีอะไรเลย
มีดิ อยู่น่ะเราวิ่งอยู่น่ะ ขวานแล้ว เอา โอ้ ปั๊มมาปั๊มมาปั๊มมา
ปั๊มมาอะไรล่ะ ไม่มีอะไรเลย
มี
ไม่มี
น่ะ
อ้าว ตัวนี้อีกแล้วเหรอ ทำไมเขาจับทีละมันได้แค่นี้ทุกทีเลยล่ะ
เอาหน้าเอาหน้าไม้ใหม่ๆ จะพามาแก้มือใหม่แล้วลองเทสไง
ว่าทำไม
โอ้ยไม่มี
มีอะไรเลย
นี่
โอ๊ยทำไมกูได้แต่ตัวเล็กกว่า อะไรของกูเนี่ย
มันเล็กมันลงไงฮะไม่มันเล็กลงลง
ยิ่งตกยิ่งเล็กอะอะไรวะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ มีป่ะตัวเล็กกว่าเลยไม่มีก็
ไง
เออสวยอยู่ เออ นี่ชุยชุยไม่ถ่ายด้วย
ลีลากว่า
ไงสวยขึ้นละ
แต่ยังสวยไม่พอ โอ้ยใหญ่มากใหญ่ตลอดละกูน่ะ
เฮ้ยสวยอยู่
เล็กกว่าทุกที โอ้
สวยอยู่สวยอยู่
ย
ตรงนี้กินไปอะ กิน
ไว้รู้แต่แหมไม่คัดไซส์ให้เลยอะ ยังไม่รู้ อืม จ้ะจ้ะ เดี๋ยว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 อะไร ฮะ โอ้ยหลุด กำลังคุยโทรศัพท์
ฝั่งนี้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 เออ เฮ้ยพันแบบนี้พันเออ
พันอะ
เออเห็นไหมเห็นไหม มาเลย
มันติดแล้ว
ตั้งนอง
เล็กกว่าเดิม ทำใจไม่ได้เลย นะฮะไม่ต่างกันหรอก
เออใหญ่กว่า
ไม่ต่างกันหรอกไม่ต่างกัน
โอ้โหมันกำลังตีกันนี่เลย กดคางลาเลยเจ้าตัวใหญ่ เฮ้ย ไอ้ผ่านหลัง โชว์หน่อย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  วัดกี่ทีว่าจะเจอสวยเนี่ย ฮะ
1 ใน 10
11อะ วันแรกตอนนี้ก็สุดยอดแล้ว เท่ากลับมาแล้ว มาถึงกินโชว์เลยเมื่อกี้เป็นไง โหดไหมโหดมาเดิมไหม
โหด โหดมากเลย
ตั้งกล้องไม่ทันไม่ตั้งกล้อง
เหมือนเดิมเลยอ่ะ
วะ
เออ
นี่ เท่ากลับมาแล้ว โอ้ลงไม่เห็นเมื่อกี้โอ้โห หัวใจจะวาย โอ้ หัวใจจะวายลง
กดคันปลายจุ่มน้ำ
<laughs> ดู
ตัวแค่นี้
สวยไหม
สวยนะตัวนี้สวย อ้วนตับเลยนะ
วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับเพราะว่าทางน้าเขา มาดูตะข่ายนะที่เขาลงมาเมื่อเช้านะเนี่ยครับ คือเสาร์นี้แล้วก็ไปตรงนู้นนะแล้วก็นี่ครับหน้าผมเห็นไหม ในกล้องครับท่านผู้ชมเห็นไหม เขามาเก็บแล้วนะครับปลาน่าจะตื่นแล้ว ตื่นแล้ว เราเก็บดีกว่านี่ก็จะ5 โมงแล้วนะครับ เราเก็บดีกว่า เราเก็บดีกว่า เก็บกลับบ้านนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูผลงานท่านผู้ชมนะครับ ผลงานครับ งานก็ มาเปิดตกวันแรกนะครับเนี่ยวันแรก นี่นะ ใคร ก็อย่างที่เห็นนะครับนี่ครับในคลิป มีสวยๆ2ตัวนะครับสวยๆ2ตัวนะครับ ผมว่าปล่อยไว้สัก5-6 วันเนี่ย5-6 วันน่าจะมีตัวใหญ่กว่านี้นะครับ นี่ก็ประมาณ10 ตัวเนี่ยครับ10 ตัวได้อยู่ นะครับ ก็สำหรับหมายนรกเนี่ยนะครับผมว่าปลาก็กินเรื่อยๆนะกินทั้งวันนะครับใช้เม็ดโฟมตกเนี่ย กินเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับท่านผู้ชมถ้าหากนะดูคลิปแล้วถูกใจนะครับ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมก็จะพยายามหาหมายใหม่ๆนะครับที่ให้นะได้ตกกันแล้วก็ ให้ได้รับชมกันนะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มากนะครับขอตัวจากลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ